แม่
วันนี้ตอนเช้านะคะ ก็มีลูกค้า สั่งผักมาค่ะ เราก็จะมาตัดผักสดๆนะคะ ไปให้ลูกค้า น้องคิมเอาไปใส่ไว้บนถาด
เจ้าพี
เอาไปใส่ไว้บนถาดเลยลูกปะ
ถ้าใครมาร้านวันนี้มีแซนด์วิชขายนะคะ
ครับอ่ะน้องหนูมาหยิบไปอีกนะ
แซนด์วิชแล้วก็มีผักสลัดด้วยนะคะ
เวลาตัดผักนะคะ ก็เราจะตัด ออกมาค่ะ จากในดินนะคะ แล้วก็จะเก็บใบข้างล่างมัน ส่วนใหญ่ไปข้างล่างมันจะไม่ค่อยสวย หนูมาเอาไปเร็วๆเลยนะลูก
ตรงนี้เหรอแม่ ผู้ผลิตคือนายคิม
มานี่มานี่มานี่เร็วๆจะได้เสร็จ
นายคิม
เพิ่งไป ถือไปนู่นเลยนะหน้าช็อปนะแม่จะไปล้างผัก ไปถือไปเลย
รถต้นไปไหม
แม่จัดการเอง ใบแบบนี้นะคะ ไว้ให้น้องไก่ เลี้ยงไก่ไว้หนึ่งตัวค่ะ ตัดไปให้ลูกค้านะแล้วมีรากเหลืออีกนิดนึงนะคะเก็บไว้ได้นานนะคะ เก็บไว้ได้นานเลย บางเราก็ล้างจนแบบบางทีมันสะอาดเนาะลูกค้าก็บอกว่าเอ้ยผักไฮโดรหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะคะ ปลูกในดินนะคะ ในดินเลย ก็อร่อยมากเลยนะคะ ลูกค้า เสร็จแล้วค่ะ ผักสลัดของเรานะคะ เดี๋ยวแช่น้ำให้ดินมันออกสักหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวดินติดไปเยอะ เดี๋ยว จะมา แพ็คใส่ถุงค่ะ แล้วเอาไปส่งลูกค้า